วัสดีค่ะพบกับช่องยายวรรณ ชาแนลนะคะ ได้โอกาสจ้ะได้โอกาสอันดีแล้วเมื่อนี้ อาบน้ำให้ เต้านมเย็นกับเต้านมอื่นนะคะ หลังจากที่ไม่ได้อาบให้มัน เกือบเดือนแล้วล่ะค่ะ มันเห็นมันห่อนนะคะ เลยอาบน้ำให้ร้อนจักหน่อย
<laughs> แม่ดูมันสั่น
เออเห็นไหมมันไม่ได้อาบดูแล้วมันสั่น <laughs> จริงๆมันก็ อาบประจำละค่ะแต่ช่วงนี้ คนอาบน้ำให้กติดภารกิจนะคะ มี ภารกิจไปหันไปนี้ มันห่อน เลยอาบให้มันค่ะ อาบน้ำให้มันสิได้สะอาด อาบแล้วมันก็ไปเกือกดินที่เก่าค่ะ แต่ว่าเพื่อลดเห็บ มันก็สิได้สบายตัว อุ้ยคุณต้าวัว คุณจะเอาอะไรกับฉัน เดี๋ยวกล้องฉันก็ หล่น
นี่ เย็นโนโน ไม่ลงไปหาแม่นะ
มานี่
อยู่กับแอมอยู่กับแอม
อาบน้ำเลยเนี่ย ยังตัดกล้อง
แม่เอาน้ำราดใส่มัน
ช่วยร่วมด้วยช่วยกันจะเอาอะไรอาบให้มันอะไร
เนี่ย
อืม อาบดีกว่า ดำปีปีอยู่ค่ะ พี่น้องเอ้ยเบิ่ง ขาร้อนร้อนไปเรียนดีมันห่อนเนาะมันก็ไปเกือกดินมันก็ไปลงสระหลังบ้านค่ะ นี่
โอ้ดูน้ำ จากใสๆดำปี้
ไม่เอานั่นใส่ให้มันอีกนะ เอาไอ้นั่นอะ ครีมอาบน้ำให้ใส่ให้มันอีกหน่อย เดี๋ยวสะอาดสะอาดนะจ๊ะอาบเสร็จแล้วก็ไปเกลือกดินค่ะ คุณนมเย็น มันไม่ได้อาบด่วนหลายมันก็สิฮ้อนเนาะค่ะทุกคน
อือหือ
ก็ไปแมบ มันก็ไปแมบอัน วัดต้นไม้พ่อใหญ่ ก็ไปวัดเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่ค่ะ อันเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้ให้ดี เดี๋ยวที่อาบน้ำให้ก่อนเลย เดี๋ยวค่อยว่ากัน อืมอ่าเดี๋ยวสบายแล้วเย็นแล้ว ตัวใหญ่เท่ากะละมังแล
อุ้ย้
ว
เย็นเปลี่ยนขาก่อน เย็นเปลี่ยนขา ข้างนู้นสะ
เอายา
ข้างนู้นแล้วแล้ว
ที่อาบน้ำมันหมดค่ะเลยใส่ ยาสระผมโค่นนี่ละ อาบให้มัน เนาะเย็นเนาะเย็นจะได้สบายสระผมให้เลย
คนอาบก็เหมือนอาบน้ำไปด้วยคนอาบให้
อืม สบายไหมเย็น เย็นสบายไหม
ตรงคอมันดำปิดสีเลย
เย็นสบายไหมเย็น โอ้โหดูสองตัวนะ เดี๋ยวก็เป็นคิวต่อไปสองตัวนะ
ไม่ใช่หลับแล้วบอกโกนขนาดนี้
<laughs> มันสบายไหมคะมันเย็นมันก็เลย มันมีแห้งเนาะ
ใบเย็นจุ่มน้ำอ่ะ
ล้างหน้าให้ ไม่ล้างหน้า
จุ่มน้ำหน่อย เออ เอาขาใส่ข้างในไว้อ้วน อ้วน เออ
เออนั่นแหละเย็นล้างหน้าด้วยเย็นแปรงฟันหน่อย อืม มันเป็นหวัดนะ
ล้างท้องล้างท้องล้าง
<laughs> มันเต็มกะละมังเลยค่ะ ตัวอ้วงอ้วง นึกว่ามันจะมีท้องอีกมันยังไม่เป็นเมนเลย
ล้าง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 
ล้างหน้ามันก่อน เดี๋ยวตัวหอมหอม เย็นไม่เย็นสบายตัวหรือยังผ้ามาหรือยังเนี่ย เดี๋ยวเอาผ้าเอานั่นมามัดไว้ก่อนเนาะ มันนั่นไปเกลือให้มันแห้งก่อนค่อยให้ให้มันไป ลูกทวงมันทำไม เอาสบู่มาถูให้มันหน่อย เอาสบู่ก่อน
สบายไหม
เดี๋ยวล้างท้องเดี๋ยวถูสบู่ก่อน ถูสบู่ ให้มันก่อน ท้องท้อง อะไรหาเห็ด
อือฮึ เย็นมองกล้องเร็ว
น่ะสองตัวรอคิวต่อไปนะจ๊ะ ทำไงจะเอามันออกจากกระมังได้ล่ะ มันเย็นมันก็ไม่กระดูกกระดิกเลย
ปกติไม่ยอมลง
เย็น
เพราะมันหนาวตอนช่วงหน้าหนาวอ่ะ
นุ่งหนาวๆกับอาทิตย์ละเทื่อมีช่วงนี้แหละค่ะเมื่อได้อาบเนี่ย เพราะว่า ยากเวียกยากงานเนาะมาอุ้มมันออกมาเนี่ย
อย่าพึ่ง ไปพี่เอ็น
ลาดหัวหรือยัง
รอดแล้ว
ล้างคอให้มันดีๆแต่คอมันอันนี้ ไปยอมทีนี้ไม่ยอมออก ทีนั้นไม่ยอมเข้า ทีอย่างนี้ไม่ออกเหรอ ไม่ออกเหรอคะทีนี้น่ะอืมไป เว้ยแม่
ไม่ไม่ไม่มันจะไปก่อนลูกมันจะไปก่อน
เมื่อกี้เสียงมันตดว่าเสียงกะละมัง
เสียงแอมตก
บ้าไม่ได้ตด
ไม่ใช่เสียงแอมตกตูดมัน
อืม
เราเชือกมามัดไว้ก่อนนะคะให้แห้งก่อนนะคะถึงจะปล่อยเดี๋ยว
เชือกอยู่ไหน
เชือกอยู่ตรงต้นจำปาตรงเปนะ ไม่งั้นหล่อนจะไปเล่นดินค่ะนิสัยหล่อน สบายบ่แม่ ได้ที เจ็บพวกมันมานี่นะคะ นะ เอาให้ตัวที่มาแล้ว
เย็นเย็นเย็นโอ้เย็นมากเลยสบายได้เอื้อนเอื้อน เอื้อน ลงดีๆลงดีๆ เอื้อน อาบน้ำก่อน
คิวต่อไปเป็นน้องอื่น น้องอื่นเป็นพี่เจ้าวัว
อืม
มันก็จะตื่นเพราะเราไม่ได้อาบให้มันนานแล้ว
น้ำยังไม่ทั่วถึงเลย
ไม่นอน ไม่โดนเลย อาบน้ำ แล้วจะฉีดยานะมันอีกยุ่งจัง
เออต่อไปก็ตางัวนั่นแหละ
อาบทีละตัวจ้า ทีละตัวหมดแล้ว ไอ้ล่ะสบู่แม่เลย เอาสบู่อีกแล้ว
อืม
เห็นบ่ เห็นสบู่บ่เฮีย เอาไปไว้ใส่สบู่ก้อนทุกตัว
แม่จับด้านล่างยัง
อืมอืม
คูณ
ไม่มาค่ะไปเนาะ ไอ้บัว นี่จางว่ากับน้องอื่นขาบไปแน่นอนเลย
อื่น อาบน้ำก่อน
เข้ามา
ดูจับจับจับเออจับใบแอมจับใบแอมจับใบแอมจับใบ
เดี๋ยวเราน้ำกัน
อืมจับใบ โชว์กล้องหน่อย ยิ้มใส่กล้องหน่อย ยิ้มใส่กล้องหน่อยครับ ยิ้มนะ สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ แม่ท้องมัน
ยามันแดงใช่ไหม
เออ
เพราะว่ามันเป็นนะเนี่ยเดี๋ยวแม่ไปเอายามาฉีดให้นะ ตอนนั้นฉีดไม่กี่ซีซี
พี่เออพี่ตาไหม
อาบน้ำจะได้สบายตัว แม่ว่าหมามันขาดไปดิ สงสัยมันขาด ขาดไปแล้วหมา
เออจับไปไหมจับไปไหมจับไปไหม คือแดงเขาแถมไม่ใช่โดนเขากัดมา
แดงแดง แดง
ไม่แม่นี่
อืมเดี๋ยวไป อาบเนี่ยก็สะอาดสะอาดเนาะสีมัน มาเขาก็อาบน้ำเรือมากมากเนาะ
เออเออ
สบายไหม
สบายครับ สบายครับ
หาอะไรเก็บขนมัน หาอะไร มันกลัวค่ะมันกลัวพอแล้วใช่ไหม
หืม
เดี๋ยวเอาขาเถอะ เอามันออกมาลูก
ไปทีนี้ไม่ออกเหรอไม่ออกแล้วเหรอ
เอามันออกไป มันออกมาจะ
ไม่ออกแล้วเหรอ
เอามาอู้มันออกมาเร็วไปเช็ดตัวให้มัน มันขาดสบู่ไปแน่นอนเลยอิน
ไม่มันอยู่ในกระมังแต่เราไม่เห็นหรือเปล่า
เนี่ยเนี่ยเช็ดตัวจ้าเช็ดตัวจ้าเช็ดตัวพอหมัดหมาก็พอแล้ว ธรรมชาติของหมาเดี๋ยวมันก็แห้งตลาดคนแป๊บเดียว
ตังวัว
ถึงคิวตะวันแล้วนะจ๊ะ
ตังวัว มานี่แล้ว กลัวมันมองหน้าเราอยู่ตรงบันได มันว่ากลัว ตังวัวมาแล้ว
มาเด้อไม่อาบ
มันก็คงบอกว่าไม่เชื่อหรอก ว่ากินนมไหม มาเร็ว
วันนี้ มัดไว้ก่อน เอาเสื้อที่ไหนมาใส่
ตังวัวมากินนมเร็ว
เอามาให้ย่อมมาให้นะ พี่เจ้างัว
ตังวัวตังวัว
พี่เจ้างัวจะมัดบ่ได้เพราะว่ามันนั่น มันนั่นนั่นมันกัด
แม่มันวิ่งหนี
เออมันไม่มันไม่อยากอาบก็ไม่ต้องอาบ มันจะอาบไหม จ้ะหลังจากอาบให้มันแล้ว มันก็สิสีมีสีมีสันขึ้นสะอาดสะอ้านขึ้นจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ จ้ะ ย่านผูกมันไว้ค่ะย่านมันไปเลาะเลาะแล้วมันสิกิ่งเลยค่ะกิ่งเกือกขี้ดินคือเก่า ไม่อาบก็ไม่เป็นไร จ้ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ยายวรรณ ชาแนลด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ รับชมคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือคลิปอาบน้ำให้ เจ้านมเย็นกับเจ้าโนอึลนะคะ จ้าสำหรับคลิปอาบน้ำให้นมเย็น แล้วก็โนอึลนะคะ ส่วนเจ้าเต้าวัววิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย